ก็วันนี้นะคะ ทีมเรานะคะจะมานำเสนอเรื่องปฏิกิริยาขอโทษค่ะโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ
เฮ้ยเงียบเลย
ชื่อเรื่องละครว่า มาไม่เต็มชิมิชิมิค่ะ
ก็บอกว่าไม่สร้างไง
สร้างดิ
ไม่สร้าง
สร้างไง สร้างดิ
เรียนทำอะไรกันครับหนวกหูครับอาจารย์ทำงาน ก็บอกว่าไม่สร้างไม่สร้างสิใช่ปะ
ไม่รู้ครับ
คือ โดยส่วนตัวตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าประเทศเรามีโรงไฟฟ้าเนี่ย ประเทศเราก็จะเป็นสากลมากขึ้นนะครับ
ใช่ดีมาก รู้ไหมถ้าไม่สร้างโรงพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ใช้ก๊าซธรรมชาติแทนสิ
หลา เฮ้ยเจมส์ปาร์คบอกเขาไปดิว่าจะสร้างแล้วจะดียังไง
ก๊าซธรรมชาตินะครับ เมื่อผมได้ฟังจากก๊าซสูไปว่าถ้าเราใช้ก๊าซธรรมชาติมากๆจะก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน อันหนึ่ง ถ้าคุณปอนที่จะใช้พลังงานน้ำโดยการสร้างเขื่อนนั้น จะเป็นการทำได้ยากมาก เพราะการสร้างเขื่อนแต่ละทีนั้นต้องทำลายป่าไม้ ทำให้สัตว์ต่างๆ ไม่มีที่อยู่อาศัย
ก็ใช้นี่แทนสิ
ใช้อะไร
ก๊าซธรรมชาติอะก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ
อ๋อ ที่จะซื้อพลังงานจากเพื่อนบ้านนะสิ ถ้ามันไม่ขายอ่ะ
ไม่
แล้วประเทศเราใช้อะไร
เฮ้ยบีบีค้างเหรอเป็นไรวะ นี่อดคุยกับสาวดิ
คุยเงียบๆได้ป่ะคนกำลังเครียด
อะไรมึงวะ
ลูกน้องแกเนี่ยมีแต่กากไก่ทั้งนั้นเลยนะ
นี่
มึงเป็นยังไงบ้างวะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้อง
เอา
สบายดีไม่เป็นไร เฮ้ยแล้วมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อตอนนี้กำลัง
เนี่ยไม่อยากรู้แล้ว
เฮ้ยตาย ถามไม่ต้องการคำตอบหรอกไม่ต้องถามก็ได้นะ
นี่พวกเธอเคยมีหัวสมองกันบ้างไหมฟินป๊อปพูดสิทำไมเราถึงไม่สร้างโรงงานนิวเคลียร์
อ๋อจากที่ศึกษามาจากบีบีนะบีบีบอกว่าการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ต้องใช้ยูเรเนียม ต้องสร้างเหมือนยูเรเนียม ทำให้เสียหน้าดินและมลพิษทางอากาศด้วยอ๋อ
พัดเร็วๆร้อน
และขั้นตอนที่2นะครับ จากหนังสือปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ เล่มที่ 3 หน้าที่ 223 นะครับ ของอาจารย์ เชื่อนามสกุลถือไม่ได้นะครับท่านบอกว่า การเกิดนิวเคลียร์ครับ เกิดจากปฏิกิริยาฟิชชัน อาจทำให้เกิดการปนเปื้อนของรังสีได้ครับ และอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ
เหรอพวกนักวิทยาศาสตร์ เอาอะไรมาพูด แยงบักบอกเขาสิขั้นตอนสุดท้ายในการทำพลังงานนิวเคลียร์เป็นยังไง
ขั้นตอนสุดท้ายในการทำโรงงานนิวเคลียร์นะครับ จากที่เจ้าคุณครูผมได้กล่าวไว้ว่า ขั้นตอนสุดท้ายนั้นจะก่อให้เกิดกากนิวเคลียร์ ซึ่งกากนิวเคลียร์นั้นสามารถแบ่งด้วยกันได้3ระดับนะขอรับ ระดับที่ 1 คือระดับต่ำนะครับ ระดับที่2นะขอรับคือระดับกลางและระดับสุดท้ายคือระดับสูงนะครับ
ครับและระดับต่ำกับกลางเนี่ย สามารถกำจัดรังสีได้โดยการทำให้เป็นของแข็งครับ แล้วในระดับสูงเนี่ยต้องนำไปทิ้งที่อวกาศครับ หรือไม่ก็ฝังไว้ที่น้ำแข็งขั้วโลก หรือฝังไว้ในพื้นดินที่ลึกมากๆครับ โดยส่วนตัวแล้วประเทศไทยเราสามารถมี โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการทุจริตกันก็จะสร้างได้อย่างปลอดภัยครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยมึงทะเลาะเหี้ยอะไรคะเนี่ย ทะเลาะเรื่องอีเจ้เนี่ยนะ
ก็เออดิ
เออ เรื่องโรงงานไฟฟ้าผลิตนิวเคลียร์นะ กูว่านะเชี่ยแม่ง
ยังไง
สร้างดีกว่า สร้างดีกว่า
ไม่สร้าง
สร้างดิ
เฮ้ยนาทีนี้มันต้องสร้างแล้ว
ใช่
รู้ไหมการผลิตอ่ะต้นทุนอ่ะมันต่ำมากนะการผลิตไฟฟ้าก็สูง เออมีเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้าอีกสุดยอดอ่ะ และการใช้งานอ่ะยาวนานอ่ะนานอ่ะยาวแล้วก็นานแล้วก็ยาวบอกเลย เป็นกระแสไฟฟ้าที่บอกว่าสะอาดอีกด้วยบอกเลยนะคะ
มันนี่จะบอกอะไรให้นะ บอกอะไรให้
ดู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 เธอทำ
มาแนวไหน
ได้
พี่สื่อมาเอง
อะไรเนี่ย
พี่สื่อไม่ตายเหรอพี่
ยัง
ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ที่คุณจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์
มาเท่เชียว
มันต้องใช้เงินค่าใช้จ่ายในการสร้างสูง มีระยะเวลาในการดำเนินงานนาน
เออ
ไม่ตาย ต้อง และอีกอย่างมีผลต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะอวัยวะหรือ
ยังไงอ่ะ
หรือพันธุกรรม
เรารออยู่ คุณไม่ออกเราเข้าไม่ได้ ถ้าคุณไม่จบผมเล่นด้วย
มีให้มนุษย์ทำให้มนุษย์ ขาดความสวยงามและป่าไม้เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ให้กูเดินสะดวก
อ่ะ stop everyone ฟังครูก่อนนะ นักเรียนก่อนที่เราจะเข้าคลาสกันวันนี้ นักศึกษาแพทย์ทุกคนนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ วิชานี้เป็นวิชา anatomy นะฮะนักเรียนจะมาเถียงเรื่องกันนี้ทำไม ไม่ว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยจะสร้างหรือไม่สร้างนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาของพวกเราแค่อย่างเดียวนะครับ นักเรียน มันเป็นปัญหาของคนทั้งประเทศ เพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งประชาธิปไตยนะครับ
เฮ้เหรอ
โห ว่าไงนะ มีข่าวจะบอกแล้ว คณะกรรมการนโยบายแห่งชาติมีแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าโดยการ สร้างอะไรนะ สร้าง โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในปีพ.ศ. 2563 ถึง 2564 งั้นเหรอ
จริงเหรอ?